เอาพี่น้องผมบ่าวมีสิให้โพไซเลือกเลย มื้อนี้ เอาเจ้าสิมักส่วนใดของงัวเอาไปลาบเจ้าลองเบิ่งอืม อ่ะ มองละนิดละน้อยให้โพไซเลือกเลยพ่อค้าบอกเออก็ว่างร่วมไปหันละครับเออ เอา บาดมองละนิดละน้อยพี่น้องผม อืม
เอาเนี่ยมา
เอาเนี่ยละมาเดี๋ยวให้บ่าวเอ็ดไอ้นี่ก่อน อืมให้บ่าวเอ็ดขายก่อนใจเย็นๆอืม อืม
ลองข้อบ่ล่ะ ว่าอัน หมายถึงว่าอาจารย์
อืมเอาว่าไปก่อนให้บ่าวเอ็ดขายก่อนบ่าวเอ็ดขายก่อน นี่แหละลาบกลางตลาดเราเฮาสิเฮ็ด ในรูปแบบใหม่คือการคล้ายๆว่า ปาดลาบเองเลยพี่น้องแล้วให้บ่าวเอ็ดเป็นผู้กำหนดราคามาว่าเอาเท่าไหร่เอาจักบาทแต่ว่าเฮาสิขอเป็นผู้ปาดเองไปซอยเองลาบเองกินเองเดี๋ยวให้เพิ่นขายก่อนเดี๋ยวเฮาก็ฮู้ว่า อันใดสิเกิดขึ้นพี่น้องผมอืมเพิ่นฉลองว่าเพิ่นชนะ สองหนึ่ง พลิกชนะว่าซั่น อืม เอา คันเพิ่น ว่างเพิ่นพร้อมตอนใดเฮาก็ยังเข้าไปใหม่พี่น้อง อ่าเพิ่นอยากได้ตอนใดเอาใดให้ลูกค้าเพิ่นเลือกเอาส่วนเฮามักหมอใดเฮาสิปาดเอาเลยนั่นนะเอาสูตรนี้ล่ะมึนๆไปเลยพี่น้องผม กับบรรยากาศเราเฮาก็สิเฮ็ดกินนี่ อยู่กลางตลาดไปเลยพี่น้อง อืม บรรยากาศแบบนี้กินลาบงัวมันสิไปใส่ความแซ่บ มันบ่หนีไปใส่แท้พี่น้องผมอืม อืมอ่ะ อืม บ้านสร้างผู้สาวสื่อศีลดีเนาะพี่น้องเนาะ บ้านสร้างผู้สาวสื่อศีลดีดีอืม เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องผมเดี๋ยวเฮาจังลาบกิน เอาพี่น้องผม นี่นี่นี่เอาโอเคเอานี่แหละครับเหลือเฟียแล้วพอแล้ว
อันนี้อันนี้เอาอะไรทำไม
พอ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 เอาละ
บ้าเหรอ
อืมพอแล้วเหลือเฟีย เอาไป
เหลือเฟือสมก
อืมเอา มือสีร่องลาบหัวใจบ่พี่น้องบ่คือนะ อืม เอาจัดไปพี่น้องผม ปอบกะมาพี่น้องบาทนี่ปอบกะมา อืม เอา ให้บ้าพวกเทพมวนมันบ่ตอนใหญ่ปานนั้น
บ่โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ว่าซอยลาบว่ามันสิเอาเป็นปัวปัวแนวนี้พี่น้อง โอ้เอออดสว่า ว่ามันสิเอาปัวปัวแบบนี้ มัน มันบ่แม่นพี่น้อง
ไปแห้งคำใหญ่ดีตัวเอา
เว้ยพี่น้องผมเป็นตาย่านให้บ่าวโพใส่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวมีทีมงานมากินน้ำกัน อืม เฮาสิลาบ ปาดมาถูกส่วนแล้วเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นสันเป็นขาเป็นสันนอกสันในสันแหลมเฮาได้มาเบิดแล้วพี่น้อง หลังจากนี้เฮาก็สิลาบแซ่บๆกินกับทีมงานเฮาอืม
แซ่บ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 
ครับผมเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินน้ำกันให้บ้าโพไซเป็นผู้จัดการให้ เจยุภาวัน เออทิพวันเอิ้นเราตายุภาวันเจทิพวันยุถาวรซื้อซีนไปลาบให้ซื้อซีนไปลาบให้พอออกเนาะพี่น้องเนาะซีนเฮาก็ได้แบบนี้เฮาสิกินกันกลางตลาดกับทีมงานเฮาทุกวันอังคารพี่น้องผม อืมแล้วเฮาก็จะมีเนาะครับเนาะกวางฝากก็มีเจราชนีบ่เอาบ่ซีน นี่กวางฝากของแท้เห็นบ่เป็นก้อนนี่ นี่มีสองมีสองส่วนเด้ประมาณว่าผู้ใดซื้อตัวนี้ไปนี่คุ้มมันได้สองส่วนในตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะอืม สันเหลือซ้ำนี่ ไปเสือก็ยังย่างอยู่เด้อครับเสือเด้อเสือก็ยังย่างอยู่พี่น้องเครื่องในก็ยังย่าง ขาลงขาลายซีนสงซีนสันย่างเบิดพี่น้องผม อืม ต้มเติมใส่เสยเอิกเอ็กเอิกเอิกขายเท่าไหร่เอิก
ให้แปดสิบบาทพอแล้ว
แปดสิบบาทพ่อเที่ยวก้อนว่ามีกับแปดสิบบาทผู้ใดได้ไปนี่โคตรคุ้ม บ้ามีบอกเลยแปดสิบจอนนี่เอาไปต้มหน่อย อืม เดี๋ยวจะให้ผู้ใส่ลาบพี่น้อง นะขายถือว่าขายดีเด้มื้อนี้ถือว่าขายดีนะ
ก็มามืดมืดตัวเลยเดี๋ยวมา
หืม
เอามามืดตัวเลย
เอามามองนี่บ่
เออเพราะว่าเอาไว้บ้านแค่ขาเดียวเอง
อืม เอามาเบิดตัวเลยว่าซั่นพี่น้องอืม อืม
เหลือแต่ขาเนี่ย
ไป กินมันต้องกินข้าเคียงเนี่ยนี่กินพร้อมทีมงานให้มันเห็นทุกอย่างให้มันใส่ได้ทุกอย่างเลียดเอาขวดได้ดีอะ ขวดได้ก็ได้บ่
เอาเลือดแท้เลย
ตัวนี้แม่นบ่
เออเลือดโค้ง
อืมซ้ำปื้อๆเลยเอาเลือดตัวนี้เด้อพ่อใส่ หัดห้อมสิเบิดแหละครับคอยซอยไปซอยน้อยๆพี่น้องอืมให้พ่อใส่เฮ็ดสู้กินมื้อนี้อยากมา กะ เอฟ ซี ก็บอกว่าพาโพไส้มาจากมือแนวสันพามาแล้วบ่ได้เป็นหยังสิบ่พามาโพไส้เราบ่ค่อยลึงมันสร้างดอกเดี๋ยวจากจากนั้นนี่เราก็ลึง
น้องเตี้ยแล้ววันนี้ให้มาเลยพี่
เสียบ่นี่ บุ้ยบ่ต้องแนวนี้ของมักเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเอ็ดโชว์ซะก่อนโชว์ซะก่อนโชว์ซะก่อนนี่ นี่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  โชว์ซะก่อนเอาจุ่มเลยให้บ้าเอ็ดจุ่มให้เบิ่งคนมาแล้วคนมาแล้วคนมาแล้ว อืม
นะกันนะกันนะ
อืมเอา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 เข้าไป เกินหน้าเกินหน้าพี่น้อง เอา อืมเอา เอา ลุ่มเข้าไปพี่น้องผม ลุ่มเข้าไป ลุยเข้าไปอืม อืม เอาลุ่มเข้าไปลุยเข้าไป กินอยู่กับเขียงพี่น้องผมอืม อืม เจ้าของเขียงบอกว่าส่วนได้เสียบสิซอยมาให้เบิ่งว่าสั่นซอยมาแล้วพี่น้องแป๊บเดียวว่ามีวาสนามาเด้อมาเด้อในอัน ขึ้นฮอดในอันให้เรียนเย็นนี่ อืม
นี่เห็นว่า
อืม
เสือนี่
อืมเบิดแล้วว่ายังสร้างนี่ปอกออกเบิด
มันเหลือเหลือในไหน
มันก็หน่อย
เออเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืม ปุ่นสร้างสร้างปอกเขาปอกแบบ โคตรเนียนล่ะ
ซี่โครงเหลือแต่กระดูกแล้ว
เออ โอ้ ขอโทษหลายๆครับ อ่ะพี่น้องถ้าแม่ค้ามาซื้อซี้นผู้ซอยก็ซอยไปผู้ลาบก็ลาบไปผู้กินก็กินไปพี่น้องผม บ่ต้องห่วง อืมซอยไปเรื่อย อ่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องผมลาบ
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
ทุกส่วนของงัวพี่น้องอืม
เอาเอาละว่าตอนมึง
อืมจัดไป
เอาเจ้าก็ได้นะ เอานี่ไปสันเอา
อืมอ่ะ
มีปากเพื่อนตัวนี้แน่นอน
อืม อืม
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
จัดไปพี่น้อง อืม อืม
อืม อร่อย
กินข้าเชียงพี่น้อง กินซีนก็ต้องกินข้าเชียงแนวนี้ล่ะพี่น้องผม สุดๆไปเลย อืม
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
ครับผม ละ
อันนี้จุ
อืม นะครับ ซอยใส่ขั้นใดบ่ทันซอยเฮาก็ซอยใส่
โอ้เจียวคือสุดยอดแซ่บพวก
แม่นบ่
เจียวไหม
ว้ายให้
ของแท้ครับว่า
ให้คนได้เว้าถึงเด้ เฮ็ดมาคนต้องได้เว้าถึงว่าเออเฮ็ดแบบจังซี่จังซั่น
นี่หั่นตอนใหญ่ๆจู้ด้วยนี่
อืม
มันพลอยมันบ่หยาม้วนหน่อย
อืม หืม
เอากินแล้ว
บ่
เออจู้โลดน่ะนะ
อืม
หั่นเออนั่นน่ะนั่นน่ะทำนั่นแหละจู้ได้เจ้าน่ะ
เอาอยู่เดี๋ยว
เจ้าไม่จู้เออ
อืม
ผู้หั่นเออนั่นแหละ
เออเอา อืม
เอาให้ดิ
อืม
บ่มียาเหมาเสื้อค่อยนี่
อืม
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 ขอรับประกันโดดนี่
อืม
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 อืมเสียบ่บาดนี่คันบ่เสียไปหาหมอหาเนี่ย
อืม อืม อืม
ตอนนี้เกินเอาตอนนี้
อืม
อืมเอาใส่
อืม
ใส่กรอกนั่นแหละ
กินลาบแซ่บๆพี่น้อง นี่ ฟีลของลาบกลางตลาดมันต้องลักษณะออกมาใกล้เคียงกันให้มันรู้ว่าเป็นแบบใดจั่งใดเด้พี่น้อง
ไปมาเคียงกันต้นได้ไหม
ตก มันหลุยแท้ มันบ่ได้อันนี้นะ
อืม อืม
มันได้ฟิวนะ เขาอัน
อืม
เออนั่นน่ะเอ้
อืม
ย
อืม
ตอนใหญ่ๆเลย
อืม
จะขโมยมืองานรถ
อืม
เออทะเบียนสองเก้า ของแท้ครับ
อืม
ดื้อตายไหม ก็ติดกล้องอยู่ดอก อยากรู้ว่าผู้ใดนะ บ่จับดอกแต่ว่าอยากรู้ว่าผู้ใด
อืม
ไปนะ ไปแล้ว
เอาอาคมบ่มากินนำกันครับ
โอ้ยพญโพไซครับ เป็นผู้ลงมือครับ
มามามาอยู่บ้านนั่นเลย
อืม กะบ้านเฮามันเป็น
ถึงบ้านเลย
คำสร้างๆอยากออกแนววัยรุ่นแน่ครับแต่ว่า
จอดไว้ใต้ถุนบ้าน
ถ้าเฮาไปโคกกลาง จะออกแนวอ่าสูงวัยแน่ในการที่มากินนำกันเนาะคันคันบ้านเฮานี่บ้านบ่าวมีนี่สร้างๆจะเป็นออกแนววัยรุ่น
กำแพง มีรั้วกั้น เราต้องติดกล้อง อร่อยครับ
อืม
ถ้าไปแจ้งความ
โอ้ยเอาไปลงบันทึกไว้แล้ว
อ๋อ
รอ
อืม
เอามา เก็บลายนิ้วมือลายนิ้วมือ
โอ้ยขี่ไปหาเขาโลด
อืมอ่ะ ดึง อืม แจ๋วครับผม
รอแต่วันที่เราวันไหนเราโมโหเราค่อยจะจับ
อืม
วันไหนเราใจดีเวลาขาย
อ่ะ พอค้าขายก็ขายไปพี่น้องเอาเงินนับเงินใส่ถุงไปเรื่อยๆผู้เฮ็ดกินทีมงานเฮาก็เฮ็ดกินไปเรื่อยๆคือกันอืมอ่ะซอยมาจัดไป
กินไปเรื่อยๆกัน
อืมอ่ะพี่น้องผมกับน้ำลาบจริงๆเพิ่นอยากให้เอาบักพริกข้าวคั่วเป็นปลูกมาแต่ว่าทีมงานเฮาหรือว่า เอฟ ซี อยากเบิ่งน่ะเบิ่งความตุ้ยอืมเบิ่งความตุ้ยของมันเบิ่งความเหนือดความตุ้ยๆของมันพี่น้องเห็นบ่อืมคนเข้าไปเราเป็นจังไดพี่น้องว่าอืมอีกจักบวงเนี่ยอีกจักบวงเนี่ยอืมบวงสองบวงก็ใส่ไปโลดครับ
อืมเอาอีกใส่สอง
อืม
เอาไปไม่ปรุงอีกเหรอใส่แค่นี้เลย
เออนั่นละ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ต้องเลือดกับเพีย
อ๋อนึกว่าจะใส่เท่าแบบนี้เลย
ใส่แต่เลือดพอจบเลยนะ
อืมวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าสองเหรอ
แม่น
จังหวะด้วยครับยี่สิบสองหรือเปล่า
ยี่สิบสองก็จะยี่สิบเอ็ดเมื่อคืนเมื่อวานนี้เด้
เอาเลียนลง
มันสิมันสิหน่อยเอาจะจับไอ้นี่ไว้ดูเออจับไว้มันสิคันบ่ใส่เบิดนี่มันสิเป็นหน่อยๆบ่วะใส่เบิดโลดพอใส่อืมข่อยข่อยย้านมันบ่ไอ้นี่ไหมย้านมันบ่เข้มข้นไหม
อืม
เดี๋ยวมันสิเสียชื่อน้ำลาบ
เนื้อมันหลายเครื่องมันบ่แซ่บเด้
ก็ยังว่านั่นล่ะ
อืม
เออ
เอากับปานนี่ล่ะ
ถ้าบ่ขมนี่ไปเฮ็ดมาใหม่เด้
อืม
อีหลีแล้ว
เอาจำเป็นจังได๋ซั่นขมบ่ซั่นน่ะ
บ่ว่าแล้ว
ขมอยู่แต่ว่าใส่เนื้อไปมันสิขมบ่บาดนี้
อืม
เออ
กระสันเกานี่ที่ใส่ของดิบนี่
อ่ะลงไป
ให้ไปเลือดเลือดเลือดแท้เราก็แดง
เอา
อืมพอประมาณพอประมาณเอาเอาสักวันเนี่ยไอ้บ้าวเอียดก็ได้เอาพี่น้องนี่
นิ้วเลย
นี่จังมาของแท้
แปลงร่างแล้ว
อืม
เออนุ่ง
แปลงร่างแล้ว
เออใส่เสื้อใส่ผ้าละงามเนาะบัดเนาะ
อืมแปลงร่างแล้วเป็นจังไดพี่น้องผมนี่
อืม
เบิ่งไปยี่ใส่ช่วยจักบาทแล้วก่อน
เอาละเดี๋ยวก้นมันสิซอด
อืมโอ้ยล่ะ
ฮะ
อืมนี่เขาเอื้อนว่าสุกเรียกของแถมมาบ้าวเอ็ดมาจัดให้นะจักบาทจัดให้นะบาทห่วยอืม
ซีบมันนะ
เอาอืมอืมอืม
เนื้อแซ่บแซ่บแซ่บอยู่แซ่บ
ได้ยินบ่ อืมอืม
แต่ว่ามันบ่ค่อยขมปานใด
เอาได้อยู่ ก็นั่นแหล้วมันถือไอ้นี่มันคือที่หลายคือวานล่ะเลือดหลาย
แล้วก็ขมอยู่ขมอยู่ดอกขมแบบคนแต่แซ่บอยู่
มันมักดีคนละแนวนี่แหล้ว
แต่ว่าคนมักขมนะ
อืมเอา
มันก็ขมอยู่ดอก
ขอจะค้ำพี่น้อง
แต่แซ่บอยู่เด้
ขอจะค้ำพี่น้องอืม
พี่แต่เขาโอ้กำ กำกำเขานี่
โอ้ยมันปานนี่ละบ้าเรียบ
ไปยังหัวหมา
เดี๋ยวก็ไปกินเกี้ยวก็ห่อแล้วเนาะกันเนี่ยมาคุณพ่อ
บ่แม่นเนี่ยเขาไหม
หืม
ปัดหัวหมา
ไม่
ใจเบิ่ง
หัวมา
เอาของนี่น่ะเออ
เออกินข้าวเย็นนี่แล้วมันยังเย็นไงอดเอา
โอ้ย
หามข้ามข้าวเงี้ยแล้วเจ้า
โอ้เป็นไง ชิมเลย
อืม
ว่าไปที่บ้าน
อืม อืม
ว่าจะคิด
อืม
อ่ะ
ข้าวเย็นอีหลีเลยเหรอเนาะ มันยากยากใช่ปะ
แข็งเอาเขาไหม
อืม
เป็นเม็ดเลยบ่เนี่ย
เนี่ยหนึ่งให้แต่เดือนขวด
อืม ข้าวเย็นเลยล่ะ อืม
จะมาขึ้น เดี๋ยวก็อ่ะ
โอ้เราแดงอีกแล้ว
อืม
เราเดียงน้ำแข็งบ่ต้อง
อ๋อคำนี้บ้าเอ็ด
มันมันบ่ทาคือ
เนื้อสด
ส่วนเลือดพอบ่
อืม
เอาบ่บ่อายเขา
อืม
เออมื้อ
อืม
งานแต่งอีปุ๋ยมาแต่สารคามหมอลิ้นเหลาวาดเงินสามร้อยถือเลข
อืม อืมอืม อืม
ของแท้ของแท้
มามาเดี๋ยว
แค่เสื่อมนี่หย่อนค่อยๆหนึ่งหน่อยค่อย
อืม
ใส่เข้าไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
แจ๋วพี่น้อง
เขาทายเลยนะ
อ๋อพริกของแท้พริกเผ็ดขนาดเลย
หืม
ทุกอย่างส่วนผสมของข่อยข่อยคัดเลยบ้าเอ็ด
แค่นี้ใคร
ข่อยคัดเลย
โอ้กินข้าวเย็นจังเย็นไงดิ
อืมข้าวเย็นครับจังหำไง
เบิดเลย
อืมบ้ามีมากินข้าวเย็นคือหยัง อืม อืม
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเอาเลย
อืม บ้าเอ้ยมันบ่คมบ่ได้มันโว้ยถ้ามีละปากความขาด
แต่ก็บ่เรื่องผมมันก็ธรรมดาอยู่
อืมผมนี่มาตรฐานของมันล่ะแหม
เสียบอยู่เจ้าเสียบอยู่
อืม อืม
เดี๋ยวพาไปเปิดโรงงานที่เจ้าขายห้อง
ข่อยกำลังสิปรึกษาเจ้าอยู่ เรื่องจริงเด้นี่
เวลามาเป็นกะเอลาดลงลง
อืม
เสียบคือเขา
ถูกต้อง ใส่น้ำลาบเลยมาตรฐาน
เอากำ เอากำ
ก็มาเท่าๆข่อยย่านผู้นั้นผู้นี้ข่อยว่าเอาข้าวเย็นนี่ละมากกว่านกันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาปกติเจ้าก็เฮ็ดยามมื้อเช้ามายามมื้อเช้า
เหียมนี่เหียมยังเหียบคมบ่ ฮะ เหียมนี่เหียมยังเหียบคมบ่
ที่แบบไหน เพราะผมนี่จำเป็นคอยคอมันบ่ขมแล้วทำนี่ มากินของมันเลย
ไม่กินหรอ
กินอยู่เรื่อย
อืม
จอนนี่สตอมดึงสโตรกได้เรื่อยๆเด้ จัดไป
อืม อืม
คักขนาดเนาะครับเนาะ ที่เด็ด
อ่านี่เราเสีย ฮะ ฮะ นี่เราเสีย เราเสียของแท้
มาคุณพ่อ มึงกินบ่ มาป่ะผู้ใหญ่
มามามา
ผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้ามี ยังนุ่มยังแน่น บ้ามีหกสิบปีจักเราสิเกษียณบ่เกษียณ อืม
อันทำตัวดีดิ ก็เอาคนหนุ่มมึงสิล่ะ
อืม
คนผู้เฒ่าใช้งานบ่ได้
อืม
มากอย่างเงี้ยวะ
มาคุณพ่อมาซิมบ้าง จะคำ
ไอ้ดำ
จักคำห่วย มาคุณแม่
เออเก่งเหรอวะ ของแท้ เอาเลียดมาเทใส่
เพิ่นว่ากินข้าวเย็นมันจึงเอ็นไง
อืม
มันก็ต้องแนวนี้ มักร้อยเลียดบ่ มักร้อยเลียดบ่ยามหลับนี่
ครับ บ้านฮารุ่นฮารุ่นเขาสิเฮ็ดสูตรหนึ่งไม้ให้เราอยู่
สูตรใดอีก
สูตรนั้นมาแล้วเขาจะขวดใส่อันทิพเขามาเลย
เอามาให้กินกันยากแต่ยังว่าข้าวเย็นมันจังเอ็นไงกินลงไป
บ่ก็บ่ได้ว่าก็คือว่าความหมาย
รอยเลือด เลือดเขานี่ต้องอันนี้ว่า
อืม
ตะไคร้ย่อง ย่องตะไคร้
ว้าว
ย่องใบตะไคร้
ว้าว
ตะไคร้แล้วกัน
มาคุณแม่ มาคุยราบ
โอ้อยากดิ
อืม หิบมา
มาแม่มา
อืม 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 เบิดอยู่พี่น้องบ้านเบิดแท้ อืม เงาอะไร นะ ได้ ช่วงเจ้าของเสียงเพิ่นบาด
หาเจ้า
ไม่กินโลดกินโลดหรอกไม่ทายยัง
เอา ขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
ว่าเขาแข็งแข็งเลย
ลาบเพิ่นหมอ
แข็ง ปั่นหมาอยู่ในเบียงหัวหมาแตกเลยนี่
อืม
นี่นี่ใช่ล่ะ
แซ่บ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 ข้างอ่ะ
อืมเอา
ให้มันแรงไปได้
อำลาผ้าจากไปกับคำสุดท้ายของบ่าวเอียด
เออ
อืม จัดไป
โอ้
ทำนี่
เฮ็ดต้นๆนะ
เออก็บอกเอฟเอฟเนี่ย
อืม
โอ้แม่นบ่ล่ะเออกินโลด
ครับเจอกันคลิปหน้ากับลาบกลางตลาดกับเจ้าของเขียงบ่าวเอียดเขียงเนี่ยที่ดีที่สุดในย่านนี้แล้วพี่น้องผม
ยังบ่ต้นปานใด
อืมไป โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ย